คนขับรถคนนี้ ท่าทางจะเคร่งเครียดมาก อืม อืม อืม
เคร่งเครียดสิเอาเหยียบเร่งหน่อยนึงนะ
ไม่ต้องเร่งเดี๋ยวฉันกำลังถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวไม่ อืม
เอ
นี่คุณนายขับรถอยู่
อืม
อืม ขับไปเรื่อยๆรถสวนมาก็ไม่ต้องกลัวมันเฮ้ย ไม่ต้องหลบบอกไงเส้นกลางเส้นกลางถนนเลย
อือฮึ
ไอ้คันนี้ที่เมื่อกี้หัดขับว่าไม่ใช่คนละคัน โอ้รถป้ายแดงเยอะไว้ตรงแถวนี้
อืม
เอาละเร่งน้ำมันไปเลย เร่งน้ำมันเหยียบ อืมเร่งน้ำมันไป
เร่งแล้วนะ
อืมเร่งไปเลย
พอได้ไหมแค่นี้
อืม
เร่งน้ำมันพอได้ไหมแค่นี้
วะ พอได้เร่งไม่ต้องเยอะหรอกเอาแค่นี้แหละ วันแรกเอาไงประคองเส้นกลางเห็นไหมเส้น เส้นกลางอ่ะ
อือฮึ
เส้นเหลืองอ่ะเห็นไหม
เห็น
เออน่ะอย่าให้เลยเส้นเหลืองฝึกฝึก รักษาระดับเส้นนี้ให้ได้
จะมันสายไปสายมาอยู่วะ
ก็อย่าสายเด็กก็ขับไปนิ่งๆอ่าเร่งน้ำมันหน่อย เร่งน้ำมันไปแล้วขับไปเรื่อยๆมันจะประคองได้ดีกว่าถ้า ถ้าช้านี่พวงมาลัยมันมันจะ มันจะไม่คล่องเท่าเท่าเท่ารถวิ่ง
อ๋อ หลังไม่มีแล้วนะ
อืมเคร่งเครียดเนี่ย
เคร่งเครียดมาก
สีหน้าเคร่งเครียดเฮ้ย เอาเส้นนี้
ทำไมมันไปเบี้ยวๆบื้อๆอย่างเงี้ย
รถวิ่งเราวิ่งอย่าอย่าแกว่งมาก
อะไร
ขยับนิดเดียวขยับนิดเดียวไปมาอย่าอย่าขยับเยอะ
อืม
รถวิ่งอ่ะยิ่งยิ่งความเร็วสูงขยับนิดเดียวยิ่งไปเยอะ
เหรอ
อือฮึ
แต่เบรกนะ
ไม่ต้องแตะเราเข้าเส้นกลางไงเห็นไหม เห็นแล้วเส้นเส้นเหลืองเนี่ย
เส้นนี้นะ อือฮึ
ยึดเส้นเหลืองเป็นหลัก
อืม
เพิ่มความเร็วนิดนึงรถจะได้ประคองง่ายขึ้น อืมเอาละ เนี่ยรู้สึกหลุดจากเส้นเหลืองมาเยอะแล้วเนี่ยรู้อ่ะเนี่ย
มันยังไม่ชิน
หลุด ก็นั่นน่ะ อย่าอย่าหลุดจากเส้นเหลือง
หลุดแล้วอะ
ไปไปกินไปเลยคราวนี้เพราะมันเข้าเข้าเส้นโค้ง จะไหมเกาะเส้นเหลืองให้ดูไหนนะเกาะเส้นเหลืองให้ได้ตลอดเลยเอาให้ชิดชิดเส้นเหลืองให้ตลอด
เนี่ย
อันนี้ไม่มีเส้นเหลืองละ มองเอาก็แล้วกันเนี่ยมันมีขอบเงาเงาให้รู้ว่าเนี่ยคือตรงกลาง อันเนี้ยเออนั่นแหละมันขอบเงาเงาเนี่ย ให้ ให้มันอยู่ระหว่างเส้น
อืม
จังจังจำได้ไหมว่าขาเบรก ใช้ขาเดียวขับรถออโต้เนี่ยมันขับง่ายถ้าเป็น เกียร์ manual นี่ก็ขับยาก อ่ะ ชะลอปล่อยชะลอไว้ อืม ตีเวลาจะเข้าโค้งกลับรถเนี่ยเราต้องตีวง
ตีวงซ้าย
อืมตีตีขวาตีขวาไป ตีขวาไป
เฮ้ยเฮ้ย
คอยเตรียมเตรียมแตะเบรกไว้เตรียมแตะ เอาละ ขับไป ขับไปอ่ะตีวงกลับมาแล้ว
เอาเอา
แตะเบรกแตะเบรก อ่ะไป
ปล่อยเบรกกันนะ
อ่าปล่อยเบรก
เหยียบนะ
เหยียบเลย โอ้โห
ขา
คุณนายซิ่ง
ขาสั้นเกินไปอ่ะ
ก็ก็
ขาไม่ยาว
ก็เมื่อกี้เลื่อนบอกให้แล้วเนี่ย ยึดเส้นเหลืองไว้ พยายามประ ประคองเส้นเหลืองตรงกลางนะ อันนี้เดี๋ยวเราแหกไว้นี้ก่อน เนี่ยเส้นเหลืองอ่าไหนลองประคองให้ให้อยู่ให้ให้ให้ขวาเนี่ย รถอยู่ริมขวาดูกระจกด้วยช่วยช่วยได้กระจกข้างอ่ะ อ่ารู้สึกดีขึ้นนะ ดูกระจกข้างช่วย ไม่ต้องกลัวรถอุ้ยไม่ตาย อ่ะเตรียมแตะเบรก เขารู้นะเขาหลบให้เธอเลยนะเนี่ย
เขารู้ว่าเราขับไม่เป็น
อืม
โอ้โห
ครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
เหรอ
อืม เดี๋ยวให้ไปวิ่งถนนใหญ่ต่อ
อ๋อ กล้าหรอกเดี๋ยวเขาบีบแต่ไล่เดี๋ยวให้เก่งๆก่อน
อืม อืม รถมาอืมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เขาไม่ชนเราหรอก เราก็ไม่ชนเขา เมื่อกี้หัดถอยหลังไปหน่อยแล้วนะ
อือฮึ
เดี๋ยว ไปหัด หัดอีกทีพยายามมีสติว่าขาเราจะจะรู้อยู่ครับ เบรกกัน ขาเหยียบเบรกกับขาเร่งน้ำมันแค่นั้นเองมีแค่นี้ หลักการง่ายๆอ่าเบาเครื่องอย่าเหยียบน้ำมันเออแต่เบรก
อือฮึ เบาแล้ว
แต่เบรก เบรกดิอ่าเราจะเลี้ยวนี่แหละอ่าเบรก อ่าเลี้ยว
ปล่อยเบรกนะ
อ่าปล่อยเบรก ปล่อยเบรกเราเลี้ยวเข้ามานี่เตรียมแตะเบรกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารั้วประตูเบรก เบรกอ่านั่นแหละคราวนี้เราจะย้ายเข้าตัว R
ตัวอา
อย่าเพิ่ง อ่ะถอยปล่อยเบรก ปล่อยเบรก
ปล่อยแล้ว
อ่ะเบรก เบรกเบรก เอาละย้ายเป็นตัวดีอ่ะไป เบรก อ่ะ ไป ไปเรื่อยๆ อ่ะกลับไปอีก ขับไปเอง ยึดเส้นกลางไว้ ยึดเส้นกลางไว้ เส้นกลางก็ไม่มองไม่เห็นอีก เพราะว่ามันอ่ะเห็นแล้วข้างหน้ามีแล้ว เห็นแล้วป่ะเนี่ย
เห็น
ดูกระจกข้างดูว่ายังอยู่ในในซองมันไหม ยังอยู่ในเลนป่ะ
ไม่อยู่
อืมกับประคองให้ให้อยู่ชิด ชิดขอบเส้นนั้นไว้ ให้ชิดขอบเส้นไว้ตลอด จำไว้ชิดขอบเส้นไปเรื่อยๆ เริ่ม อืม
ข้างหลังอ่ะ
ช่างเขาอย่าไปสนใจขับไปเถอะ เร่งน้ำมันไป เร่งน้ำมันไปเลย เหยียบน้ำมันไปเหยียบไปเลย เหยียบไปเลย เหยียบไปเลย ไม่ต้องกลัว
อีกแรงไปวะ
แรงไปนิดนึงปะเร็วมาหน่อยอ่ะอ่ะเขาไม่มาแล้วเขาไม่มาแล้วเอาก็ไป
ปล่อยแล้วนะ
ไปไปเรื่อยๆแล้ว
เอาประคองก็จะไม่เป็น
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยประคองท่าเนี่ยขยับไปขยับมาแค่เนี้ยพอ
เอาเหรอ
ไม่อย่าไปขยับเยอะๆ ไอ้นั่นเลี้ยวไปแล้วรถเหลืออีกคันตามมา คันนี้ก็จะถอย อ่าแล้วเราจะจอด เราจะจอดนะ
อือฮึ
ปล่อยคันเร่งปล่อยคันเร่งเตรียมเบรกเอาเบรก ให้เขาไปอ่าเขาไปแล้วไปขึ้นหน้าต่อปล่อยคันเร่งเอ้ยปล่อยเบรก
ปล่อยแล้ว
อืม คลิปยาวเท่าไหร่วะเนี่ย เนี่ยโอ้ยเยอะแล้วเว้ยพอละ คลิปตั้งแต่เก้านาทีสิบนาทีแล้วจะขับมานี่จะจะขับมาเก้านาทีแล้วนะเนี่ย เฉพาะตอนอัดคลิปนี่นะ อืม